โอ้ เอาเอาเอาที่เอาที่
มาพี่น้อง เอาตอนมันไปตายด้วยนี่
แต่ว่าจะใส่กระปูนี่เว้ย
ปูนี่ก็ ไปเอาน้ำหวยน้ำหองนี่แหละ อยู่ดังบ้าน
ไอ้เฮ็ดให้มันไตเขาข้อเองเบิ่งหะ
บ่อุ้ยหวาน
ไปรุดลำใส่อะเนาะ
เอามาครับยังไง อืม เอาร้านพี่น้องเอาร้าน
โอ้หมอนี่กินได้กระทินวะ แน่หมักบ่เว้ย
โอ้กระปูไว้แน่ไว้มัน
จัดเบิ้งมาเป็ด จัดเบิ้งตัวใหญ่นี่
เอาเรื่องแบบแล้วโอ้ทำได้เลย
เป็ดสุภาพแน่เป็ด บ่ได้ออกคลิปโดนได้ได้เพิ่นไปเลย ค่าเวียกค่างานเนาะเป็ดเนาะ ช่วงมื้อหนึงก็ไปรับจั่ว ไปโรงเรียนนำจั่วนำสามเณร
ไปแล้ว
อืม
โอ้ คักแล้วเว้ย กระปูน้อย ตำบักหุ่งกระปูไต บ่ได้ตั้งกล้องมุมดีๆแต่ว่าเอาเฮ็ดสไตล์ฟรีสไตล์แล้วกัน เบิ่งเป็ดเอาเบิ่งกระปูไตเอาเบิ่งหะ
เอากระปูตายเป็ด
มันเสียงดังจังไดเสียงมันดังกรอบกรอบกรอบแกรบ
เอาเบิ้งเบิ้ง
เอามาปูตายเป็ด
เอาเลย
ดีป่ะ
ชิ้นนี้แหละนี่
มันจะนี้แหละครับ พากันนี้แหละ
เอาเลยเออ
เดี๋ยวจะได้
ไตนี้เลยพี่น้อง
โอ้เสียงดังกว่าขวา
หอด้วยพี่น้องปูไต <laughs> โอ้ย
อืมไปอ่ะ
ปูไตพี่น้อง
โอ้วิวธรรมชาติงามนะ
ผมกินตำบักหุ่ง ผมมีงบซื้ออาหารจากห้างเขาเนาะ ตำบักหุ่งอยู่ดังบ้านเนาะ อาหารสันสูง <laughs>
มึงกะ แผนวัดดีๆวะ
กินแบบง่ายๆเลยพี่น้อง น้องไปอยู่ยากน้ำไผ่
ทำเองกินเองเนาะอืมกินเองนะ
เรื่องแสนหาสามแสนสี่สาม สามหาสิบหาเอาหาจอกันเนี่ย หาจอแสนสี่สิบพันพอดีนะ
ไปไว้ ไปกับกูแน่ไป เดี๋ยวซื้อได้ไหม ไปดักไปไป
พ่อกับแบ่งกันกินเนาะ
ฝากกดติดตามช่องบ่าวเป็ด Channel นะพี่น้องบริษัทคลิปเพิ่มคลิปด่วนกันมีเผาดื่มเลย นี่ก็ข้าวเบียงเนาะ เห็ดพญานาคเนาะ เป็ดจืดใจ
เอาจัดไปกับปูไตฮะ
ปูเอาหลอกกันผม
ปันไว้หรอเมซอนปันไว้หรอ
วันนะ
ปัน เดี๋ยว กินเลย
กระปูเป็นๆเด้อ
สอบคุณเคยสอบแปดปะ
ถ้าแปดว่าถึงอ่ะ
เหมือนปูทะเลหรอกพี่น้องปูนะ
หาเนี่ยนะถ้าหา
หาจอบนะหาได้หาหาได้หกเอาหก
อืม เอาครับ
ประมาณนั้นเนี่ย
ถ้าแปดเนี่ยแหละประมาณนี้แหละ
ชาเขียว
ไม่ใช่ชาเขียว
นี่ เขียว
บ่จัก แปดสิบสี่แม่นะถ้าแปด
มึงก็ได้กินแต่แต่ติ้งกันแล้วที่
ไปกินซิ่งเนี่ยมันไปเปิดซิ่งกับเขาหรอก